เรื่องของการแก้บน
ครับ
ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังแหละคือผมออกมาเล่นเพลงสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดผมก็ได้เล่นงานแรกคืองานแก้บน
ครับ
หมายความว่ามันต้องมีมาก่อนนั่น
มีมาก่อนนานแล้ว
ครับมีก่อนนานแล้วแต่ว่าแต่ก่อนนี่ก็อาจจะไม่ไม่มากคือทุกวันนี่
ครับ
เออจะไม่ จะไม่ไม่ไม่มีการบนหรือแก้บนมากขนาดนี้ก็ก็จะหลายปัจจัยแล้วเพราะว่าประชากรมันมากขึ้นใช่ไหมล่ะแล้วก็
ครับ
เรื่องของความเชื่อ
ครับ
อ่า อาจจะสมัยแต่ก่อนอาจจะบนกันน้อยแล้วก็ได้กันน้อยพอมาหลังๆคือการการเล่าปากต่อปากบ้างอะไรบ้างมันก็ทำให้มากขึ้นนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ เวทีเขาเรียกเวทีเพลงโคราชเดินโรงเพลงโรงเพลง
อ่าโรงเพลงโรงเพลง
<laughs> โรงเพลงโคราช ที่ พอแต่ ปรับภูมิทัศน์เสร็จ ช่วงนั้นปรับภูมิทัศน์เสร็จแล้ว โรงเพลงก็จะยก ที่อยู่ปัจจุบันนี่ก็จะยกพร้อมๆกันกับไอ้ศาลาทรงไทยที่เห็นที่อยู่ข้างลานยาโม
ผมเคยเห็นรูปเก่าๆเนี่ย ทางคณะทำเองกันไหมครับ รูป
สมัยโรงเพลงใช่ไหมครับโรงเพลงแต่ก่อนนี่ทำเองเออทำเองคือทำเป็นโครงเล็กแล้วก็มีไม้อัด
โรงเพลง
เออมีไม้อัดแล้วก็หลังคาก็จะเป็นผ้าผ้าเต้น
ครับ
นะครับแต่ก่อนแต่ก่อนหัวหน้าคณะทำเอง พอหลังจากลื้อพอหลังจากลื้อปั๊บภูมิทัศน์เสร็จ ก็เทศบาลทำที่นี่สามเวทีที่อยู่ทุกวันนี่คือเทศบาลทำ
อืม
ทำให้ นะครับทำให้เล่น
ครับ
เสร็จแล้ว หมอเพลงก็หมุนเวียนกันไปเล่น
ครับ
นะครับหมุนเวียนกันไป การบนการแก้บนมันก็ยังมากอยู่งั้นแหละทุกวันนี่ผมเคยเก็บประมาณปีห้าสี่ห้าห้านี่แหละผมเก็บข้อมูลตอนที่ผมเรียนนะเนาะ
ครับ ครับ
ผมทำเหมือนวิจัยอ่ะ
ครับ
ผมก็มาทำเรื่องของเพลงโคราชแก้บนผมก็มาเก็บ ว่ามีกี่เรื่องที่เขามาบนบนกัน เพราะว่าเวลาเขามาแก้บนนี่เขาจะเขียนเรื่องที่เขาบนให้เป็นใบบอกครับหมอเพลงก็จะรู้หมดทุกเรื่องที่ที่ที่เขาบนนอกจากเรื่องที่เขาไม่ประสงค์จะ
จะไม่บอกว่า
จะมาบอกเขาก็จะบอกว่าเรื่องที่บนประสบผลสำเร็จแล้วสมปรารถนาแล้วแค่นั้นถ้าเป็นความลับของเขาที่เขาไม่บอกนอกนั้นเขาจะบอกทุกเรื่อง ก็ จะมี เรื่องที่บนมากที่สุดคือเรื่องการแก้บนให้หายป่วย
อื
ครับ
ม
แก้บนให้หายป่วย ซึ่งมันสะท้อนอะไรสะท้อนว่าในปีนั้นคนสุขภาพไม่ดี
ครับ
ครับถ้าลองว่าเอามาเทียบกับกับกับงานกับกับเหตุเหตุที่เขามาแก้บน
สะท้อนสังคมได้
สะท้อนใช่ใช่สะท้อนสังคมได้ เรื่องรองลงมาก็เป็นเรื่อง ไปเมืองนอกบนไปเมืองนอก บนให้วีซ่าผ่าน
โอ้
บนให้ได้ไป ทำงานเมืองนอกสมัยรุ่นไปซาอุใหม่ๆอะไรเนี่ยก็จะมีนะครับเรื่องงานก็จะมีตั้งแต่บนให้ได้ย้าย
ครับ ครับ
ทำงานให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น พวกนี้นะครับ แล้ว ถ้าถ้าถ้าบนเรื่องไปนอกมากเราก็สะท้อนได้ว่าสังคมยุคนั้นคนเห่อไปทำงานเมืองนอก
ครับ <chuckles>
นอกจากไปทำงานเมืองนอกบนไปหาแฟนฝรั่งก็มีเออบนให้วีซ่าผ่านเออไปหาหาแฟนฝรั่ง
โอ้ <chuckles>
แล้วเรื่องที่ ที่บางทีก็เราไม่คาดคิดว่าเขาจะบนก็คือเรื่อง เอ่อผัวไปมีเมียน้อย เออผัวมีเมียน้อยมาบนย่าให้ผัวกลับ เอออันนี้ก็บนคือเรื่องเรื่องปัญหาเรื่องความทุกข์ของคนทุกเรื่อง
ครับ
ที่หาทางออกไม่ได้ไปพึ่งยาโมหมด
เออ <chuckles> มีเรื่องไหนที่ไม่เคยเห็นเลยไหมครับเรื่องทหารเรื่องอะไรเงี้ยเขาบ่นกันไหมครับ
เออเรื่องทหารไม่เห็นจริงๆ
ครับ
ครับที่ว่าบนให้ให้ถูกให้ไม่ถูกทหารไม่ติดทหารนี่ไม่มีอันนี้ไม่มีอยู่ในที่ผมเก็บแต่บนเรื่องให้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะมีบนให้ชนะคดีความบนให้ค้าขายดีบนให้ได้โชคได้ลาภอันนี้ก็พวกถูกหวยรวยเบอร์นี่ก็บน
อ่า
แล้วก็บนของหายบนให้บนให้บนให้แม่แจกที่ดินให้
<laughs> อันนี้เอออันนี้ก็ต้องบนนะ
มี อันนี้ก็มี เออบนหมาหาย
เออ
เออหมาหายก็บน บนให้ฝนตก เออ
เออ
มีอยู่คนหนึ่งอยู่ขามสะแกแสง
ครับ
นี่แหละฝนเออทิ้งช่วงนี่แหละเข่ากำลังจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็ออกไปเดินดูเข่าได้ก็ยกมือโอ้ยเทวดาเอ้ยฝนตกเถอะเข่าจะตายหมดแล้วว่ะ
โอ้
เอ้าถ้าฝนตกจะหาเพลงโคราชไป
เออ
ถวายยาโม พอกลางคืนก็ฝนตกแรงหน่อยแรงใหญ่ตอนเช้าต้องไปแก้บน
เออ
<laughs> เอออันนี้ก็ก็มี
เออ
นะครับมีผม เคยมีนักศึกษามามาหาผมว่าจะทำเรื่องเพลงโคราชจะทำเรื่องอะไรที่ผมก็แนะนำให้ทำเรื่องแบบนี้แหละเพราะมันเป็นเรื่องอะไรที่
ครับ ครับ
ที่คนส่วนน้อยที่จะรู้ว่าว่าว่ามัน
ใช่ไม่เคยได้ยินมาก่อนขนาดทำหมาหายนะ <laughs>
<laughs> บนหมาหายนี่วางนี่แมว เอ่ออยู่ทุอยู่มหาชัยทุ่งมหาชัยเนี่ยบนบนได้แมวกลับคืนไปแก้บนอยู่วัดสารลอย
อืม อืม
แต่แมวตัวละสองสามหมื่นนะ
โอ
เออ้เขาเนี่ยก็ลูกสาวไปเล่นเรื่อง
ตอนนี้ผมก็เลยถามว่าไหนๆคุณบุญสมก็อยู่แถวลานย่าโมนะครับ
ครับ
คือนอกจากที่เขาเขาหาหมอเพลงแก้บนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาแก้บนย่าโมนอกจากหมอเพลงมีอะไรอีกไหมครับ
โอ้ ดีมากสมัยแต่ก่อนนี่จะมีแต่มีแต่เพลงโคราช
ครับ
แล้วก็กราฟพวก หัวหมูผลไม้ผ้าเจ็ดสี
ครับ
พวงมาลัยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เห็นไข่ไข่ต้ม
อ่า
เออไข่ต้ม ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคน
ใครคนเริ่มเนาะ
คนเริ่มนะเออเอ้ยบนไข่ต้มแล้วก็จะมี อ่าตำหมากตำหมากเออตำหมากนี่ก็นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเริ่มนำเริ่มนำทำ
ครับ
นะครับมันก็มีขึ้นมาคือมันเป็นความเชื่อเนาะ
ครับ
เราก็ไปห้ามหรือว่าเราจะไปบอกเขาไม่ได้คือเขาเชื่ออย่างนั้น ครับก็ดีครับบุญไข่ต้มก็ดีหมอเพลงก็พลอยได้เสสังมังคลาม <laughs> เพราะบางทีบนเป็น ชามใหญ่ๆนี่พอแก้เสร็จแล้วเขาก็มาแจกหมอเพลง
เป็นร้อยเป็นพันเป็นฟอง
อันเดมหมอหมอเพลงก็พลอยได้กินไข่ต้ม <laughs> ครับนอกจากการบนก็ยังมี นักท่องเที่ยวหรือที่เขาไม่ได้บนเขาก็จะมาหาเพลงถวายเพื่อขอพร
อ๋อเป็นการขอพร
อ่าอันนี้อันนี้การหนึ่งเป็นการขอพร
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้บนอะไรไว้เพราะบางคนเข้ามากับรถท่องเที่ยวอะไรเงี้ย มาเห็นเพลงเล่นอยู่เขาถามว่าทำไมบอกแก้บนหรือว่าถวายขอพรก็ได้เขาก็จะหาเพลงถวายย่าโบเพื่อขอพรย่าครับอันนี้ก็มี